สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงลึกเรื่องทฤษฎีพัฒนาการทางจริยธรรมของ Lawrence Kohlberg กันนะคะ
ครับผม
จากที่เราไปดูข้อมูลมาเนี่ยแนวคิดเขาน่าสนใจมากเลย คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าเด็กแยกถูกผิดได้ตอนไหน แต่เหมือนกับว่ากระบวนการให้เหตุผลทางจริยธรรมของเราเนี่ย มันมีพัฒนาการนะ มันซับซ้อนกว่านั้น
ใช่ครับ คือเขาต่อยอดมาจาก Piaget ก็จริง แต่โคเบิร์กมองว่ามันไม่ได้จบแค่ตอน 10 ขวบ มันไปต่อได้อีก
แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือเขาเน้นที่เหตุผลใช่ไหมคะ ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นไม่ใช่แค่ดูว่าทำอะไร
ถูกต้องครับ อันนี้คือหัวใจเลย แล้วเขาก็แบ่งเป็น 3 ระดับใหญ่นะครับ มี 6 ขั้นย่อย
อือฮึ
ซึ่งการเข้าใจลำดับขั้นพวกนี้ก็น่าจะช่วยให้เรามองพฤติกรรมคนในมุมที่ต่างออกไปได้เหมือนกันฮะ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ระดับแรกเลยนะคะ เรียกว่าระดับก่อนกฎเกณฑ์ หรือ pre-conventional อันนี้สำหรับเด็กเล็ก ๆ เลย อายุประมาณ 2-10 ปี ช่วงนี้การคิดเรื่องถูกผิดของเขาเป็นยังไงคะ
ครับ ในระดับนี้เด็กๆ ก็จะยังไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเกี่ยวกับกฎเกณฑ์สังคมเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่งเลยเนี่ยคือหลักหลบหลีกการลงโทษ
อ๋อ
ก็คือแรกเกิดถึงประมาณ 7 ขวบ ง่ายๆเลยทำดีเพราะกลัวโดนทำโทษ ไม่ทำผิดเพราะกลัวผลลัพธ์ทางกายภาพ ไม่ได้สนใจเจตนาเท่าไหร่
เหมือนทำตามเพราะกลัวโดนตี กลัวโดนดุดอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับ อย่างทำการบ้านเพราะครูครูทำโทษ ไม่ใช่เพราะอยากรู้หรือเห็นว่ามันดี
แล้วพอโตขึ้นมาหน่อยล่ะคะ ในระดับนี้เหมือนกัน
ก็จะเป็นขั้นที่ 2 ครับ หลักแสวงหารางวัล อันนี้ประมาณ 7-10 ปี เริ่มมองหาประโยชน์ตัวเองละทำอะไรแล้วได้อะไรตอบแทน
อือหือ
อาจจะเป็นคำชม ของขวัญ หรือเริ่มมีการแลกเปลี่ยนง่าย
อ๋อ เหมือนช่วยแม่ล้างจานแล้วจะได้ค่าขนม หรือช่วยทำงานบ้านจะได้ไปเล่นอะไรอย่างนี้
ๆ ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย เป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันง่าย
เข้าใจเลยค่ะ ก็คือยังมองจากมุมตัวเองเป็นหลักอยู่เนาะ แล้วพอโตขึ้นเริ่มเข้าโรงเรียน เริ่มมีเพื่อน พัฒนาการก็จะขยับไปอีกระดับใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ ก็จะเข้าสู่ระดับที่ 2 ระดับตามกฎเกณฑ์ หรือ conventional อันนี้จะพบบ่อยในช่วงอายุราวๆ 10-16 ปี
ค่ะ
ระดับนี้จะเริ่มคิดถึงคนอื่นมากขึ้น คิดถึงกฎเกณฑ์สังคมมากขึ้น ขั้นที่ 3 นี่คือหลักการทำตามที่ผู้อื่นเห็นชอบ
อ๋อ อันนี้คือช่วงอยากเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ หรือเปล่าคะ ที่แบบทำตัวเป็นเด็กดี
ใช่เลยครับ ช่วง 10-13 ปีนี้แหละ ต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนจากสังคม อยากให้คนมองว่าเราเป็นคนดี ก็จะทำตามที่กลุ่มหรือสังคมคาดหวัง
จริงด้วยค่ะช่วงวัยรุ่นนี่การยอมรับจากเพื่อนนี่สำคัญมากๆเลย แล้วพอขยับไปขั้นที่4ล่ะคะ ที่บอกว่าหลักทำตามหน้าที่และกฎสังคม อันนี้มันต่างจากแค่อยากเป็นเด็กดียังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมันต่างกันตรงที่มุมมองมันกว้างขึ้น ในขั้นที่ 4 เนี่ยอายุประมาณ 13-16 ปี ไม่ใช่แค่อยากให้เพื่อนหรือครูชมละ แต่เริ่มเข้าใจเรื่องกฎหมาย ระเบียบของสังคมโดยรวมจริงๆ
อือฮึ
เขาจะมองว่าการทำตามกฎเนี่ยมันสำคัญนะ เพื่อให้สังคมมันสงบเรียบร้อย ทุกคนต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง
อ๋อ คือมีเหตุผลเรื่องความสงบเรียบร้อยของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวหรือกลุ่มเพื่อนแล้ว
ใช่ครับ เป็นเหตุผลที่หนักแน่นขึ้น เป็นเรื่องของหน้าที่พลเมืองที่ดี และที่น่าสนใจคือโคเบิร์กเขาพบว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ในสังคมเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมักจะใช้เหตุผลในระดับที่ 4 นี้แหละครับ เป็นหลักในชีวิตประจำวัน
โห จริงเหรอคะ นึกว่าจะไปถึงขั้นสูงๆกันซะอีก แสดงว่าการไปถึงระดับที่สูงกว่านั้นนี่มันยากเหมือนกันนะ
ครับ มันต้องใช้การคิดการไตร่ตรองที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือตอนที่คนเริ่มคิดไปไกลกว่าแค่กฎที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าระดับเหนือกฎเกณฑ์ post conventional สำหรับอายุ 16 ปีขึ้นไป
ใช่ครับ อันนี้ถือเป็นพัฒนาการขั้นสูงแล้ว ขั้นที่ 5 คือหลักการเคารพตัวเองทำตามสัญญาและสิทธิผู้อื่น
ค่ะ
คนในขั้นนี้จะเริ่มใช้วิจารณญาณส่วนตัวมากขึ้น ไม่ได้ยึดติดกับตัวบทกฎหมายเป๊ะๆ แต่จะพิจารณาหลักการที่อยู่เบื้องหลังกฎนั้นๆ คำนึงถึงสิทธิคนอื่น ประโยชน์ส่วนรวม มองว่ากฎหมายมันเปลี่ยนได้นะ ถ้ามันขัดกับหลักการที่สำคัญกว่า
เหมือนเริ่มตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์ได้แล้ว
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ขั้นสูงสุดเลย ขั้นที่ 6 หลักอุดมคติสากล
อันนี้คือสุดยอดเลย
ครับ คือยึดมั่นในหลักคุณธรรมสากลจริง ๆ ความยุติธรรม ความเสมอภาค ใช้มโนธรรมส่วนตัวนำทางเลย ซึ่งถ้าเทียบกับทางพุทธเราก็อาจจะคล้ายๆกับเรื่องฮิริโอตตัปปะ คือมีความละอาย เกรงกลัวต่อบาป จากข้างในใจจริงๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
คนในขั้นนี้อาจจะยอมเสียสละเพื่ออุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวกฎหมาย อย่างที่เขายกตัวอย่างขั้นที่อะไรแบบเนี้ยครับ
โห เป็นการเดินทางของความคิดทางจริยธรรมที่แบบน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ จากมองแค่ตัวเองมาเข้าใจสังคม จนถึงยึดหลักการสากลด้วยตัวเอง
ครับ และสิ่งสำคัญที่โคเบิร์กย้ำเสมอก็คือ พัฒนาการนี้มันต้องเป็นไปตามลำดับขั้นนะครับ จะกระโดดข้ามขั้นไม่ได้
อือหือ
ต้องผ่านขั้นหนึ่งก่อนถึงจะไป2ไป3ไปเรื่อยๆ ผ่านประสบการณ์การคิดการตกตะกอนที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
สรุปเราทฤษฎีนี้ก็เหมือนให้แผนที่เราเห็นภาพรวมเลยนะคะ ว่าเหตุผลทางจริยธรรมของคนเรามันโตขึ้นยังไง จากเรื่องง่ายๆ กลัวโดนตีอยากได้รางวัล มาถึงการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็ไปถึงการใช้หลักการสากลด้วยวิจารณญาณตัวเอง
ใช่เลยครับผม ทีนี้คำถามที่อาจจะชวนให้เรากลับไปคิดกันต่อก็คือว่า ถ้าเราพอจะเข้าใจระดับพัฒนาการทางจริยธรรมของคนรอบตัวเรา หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย การเข้าใจตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการกระทำของเขาไหม
อ๋อ หรือวิธีที่เราจะคุยกับเขาโต้แย้งหรือแม้แต่ให้อภัยกันได้ยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วลองสังเกตดูว่าในสังคมที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยเราเห็นคนส่วนใหญ่ใช้เหตุผลในระดับไหนเป็นหลักกันนะ อันนี้น่าคิดต่อครับ